สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขวัญใจรวยไว งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่นในตาราง สี่ ห้า หนึ่ง สาม หก เลขชุดสองตัว หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก โค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งธันวาคมให้เลขเด่นบน สี่ เจ็ด เลขชุดสองตัว สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ แปด สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า ชุดสามตัว หนึ่ง สี่ สาม ห้า สี่ แปด สอง เจ็ด สาม สี่ เจ็ด แปด ล่างให้เด่น ห้า แปด สอง เลขชุดสองตัวล่าง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เลขเด่นล่าง หก เข้าหลักสิบล่าง ชุดสองตัว หก สี่ เข้าสองตัวล่าง เลขประชานิยม งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่น หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด เลขชุดสองตัว หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้า ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เลขชุดสองตัว เก้า แปด เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน แปด เก้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ